กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ผมแก้วในช่อง Daily Life วันนี้เราอยู่กันในรายการ Daily Review และของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ สมุนไพรคงคา ไอหยอกเล่นนะครับผม จะมารีวิวหนังสือต่างหาก เป็นหนังสือที่เราได้มาจากสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด พัดพิชชิ่งนะครับผม เป็นหนังสือที่ได้มาจากเอ่อกิจกรรมของสำนักพิมพ์หนึ่งสามห้าเจ็ด พัดพิชชิ่งนะครับ กิจกรรม ประกวด แนะนำหนังสือนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ผมก็ได้ลงด้วยนะที่คลิปที่แล้วที่ผมรีวิวหนังสือไปนั่นแหละ Daily Book Podcast อะรายการนั้นอะ เราก็ได้หนังสือเล่มนี้มา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นเล่มอะไร จริงอะเราเป็นคนเลือกเองแหละ แต่เราจะให้คนดูลุ้นไง ก็เลยถาม จริงอะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเป็นเล่มอะไรนะครับ และเล่มที่ผมเลือกมานั่นก็คือ ปึ๊บ ผมว่าผมกรีดผิดอะ เราต้องกรีดตรงนี้สิเนาะ อึ๊บ เปิดออกมาปึ๊บปึ๊บอุ้ยมีด้วย นี่นะครับผม ขอบคุณคุณพนักงานมากเลยนะครับ ที่ส่งผลงานเข้าร่วมกิจกรรม บรรณจักร อ่านผิดขออภัยนะครับ กันครั้งนี้ผมนั่งฟังดู อ่านสิ่งที่ทุกคนบอกเล่าแล้วก็ แล้วก็ได้แต่ดีใจมากๆเลยครับ ผมจะพยายามกระจายรางวัลเพื่อส่ง ต่อกำลังใจให้มากที่สุด แต่ก็อาจไม่ได้มากมายนัก สัญญาว่าครั้งหน้าผมจะพยายามเพิ่มของรางวัล และของขวัญให้ทุกคนมากขึ้น ครั้งหน้ากลับมาร่วมกิจกรรมกันอีกนะครับ สัญญาว่าจะ จัดอย่างดีเยี่ยมเลย ผมรอพบกัน ผมรอพบกันทุกคน นอนหนูเนาะ ทุกคนในในโครงการครั้งต่อไปนะครับ กิติศักดิ์คงคา อืม นะครับ ก็ถ้ามีครั้งหน้าใครสนใจไปร่วมได้นะ ผมร่วมแน่นอนคราวหน้า นี่ และหนังสือที่ผมเลือกมากันก็คือ เห็นยัง ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวต้องแกะก่อน อ่า คงต้องแกะก่อนแหละเนาะ อืม ปึ๊บ เอ่อปึ๊บ และหนังสือเล่มนั้นก็คือ เห็นยังครับ เห็นยังครับ หรือชัดแล้วแหละมั้ง หนังสือที่ผมเลือกไปนั่นก็คือเรื่อง นี้นะครับผม ร้านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับจะเป็น หนังสือ เอิ่ม เมื่อกี้ลืมไปว่าจะพูดอะไร นี่ครับจะเป็นหนังสือหมวดหมู่ วรรณกรรมทั่วไปนะครับ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับร้านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้าย ใครก็ตามที่เดินเข้ามาในร้านหนังสือ ในตอนที่เหลืออายุขัยน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาหรือเธอจะได้พบกับร้านหนังสือแห่งนี้ ที่คุณจะขออะไรก็ได้ ทุกอย่างจะเป็นจริงไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อยกเว้น โลกภายนอกจะหยุดหมุนแบบนึง <laughs> ขออภัยครับ โลกภายนอกจะหมุนไปแบบนึง แต่โลกภายในจะหมุนไปแบบนึง สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะมาบรรจบกันเมื่อเวลาจบลง นี่นะ เห็นรีวิวมาเยอะก็เลยเลือกเล่มนี้มาอยากรู้เหมือนกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมอ่านจบเดี๋ยวมารีวิวในรายการ Daily Book Podcast กันนะครับ อืม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมมาแกะพัสดุเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหรอ ไม่ ปกติไม่ได้แกะพัสดุ ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มารีวิว หนังสือที่ได้มาจาก เอ่อ ประกวดเฉยๆนะ อืม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะละ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว แล้วก็ยังไม่เซ็นด้วย เอา แบบ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว แล้วก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องด้วยครับ พูดผิดพลาดตรงไหนประการใดขออภัยด้วยครับ พูดเร็วไป หรืออ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย